สวัสดีครับ ปักธงทิศทางไทย ซีรีส์ลอกคราบคดี หนึ่งหนึ่งสอง ของคุณทักษิณเดินทางมาถึง episode สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ได้ติดตามนะฮะเพราะว่าผมมานำเสนอซีรีส์แบบนี้นั้นเนี่ยพยายามที่จะ นำเอาข้อมูลมาเรียบเรียงให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบมากกว่าจะทำคลิปที่เป็นการแสดงความคิดเห็นหรือการวิเคราะห์วิแคะอะไรก็แล้วแต่ทางการเมืองเพียงอย่างเดียวเพราะเอาเข้าจริงๆแล้วครับเวลาเราพูดถึงสถานการณ์การเมืองในแต่ละวันเนื่องจากในนี้สื่อเนี่ยมันเร็วโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียนะฮะมันยิ่งกระชับยิ่งสั้นยิ่งเร็วข้อมูลจำนวนมากอันเป็นรายละเอียดของเนื้อหาข้อเท็จจริงนั้นก็จะต้องถูกหั่นถูกตัดถูกทิ้งลงไปไม่น้อยก็เลยคิดว่าจะลองทดลองนะครับทำคลิปในรูปแบบแบบนี้ดูเพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลที่ลงรายละเอียดที่เป็นข้อเท็จจริงได้มากขึ้นโดยเน้นเฉพาะข้อมูลข้อเท็จจริงและก็พยายามจะใส่ความคิดความเห็นให้น้อยลงนะครับคดี ที่คุณทักษิณโดนฟ้อง หนึ่งหนึ่งสอง นะครับอย่างที่ลำดับให้ฟังกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนะครับมีมูลไม่มีมูลเนี่ยรวบรวมมาได้สิบเอ็ดคดีแต่มีเพียงคดีเดียวที่มีการดำเนินการและก็ต้องลุ้นกันอยู่นานว่าตกลงอัยการนะครับจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องก็คือคดีที่คุณทักษิณไปพูดกับสื่อเกาหลีโดยต้องย้ำอีกทีครับว่าคดีนี้นั้นเนี่ยมีต้นทางมีเจ้าทุกข์ก็คือกองทัพบกนะครับซึ่งคดีนี้มาสั่งฟ้องนะครับคุณทักษิณในขณะที่สถานการณ์ทางการเมืองนั้นเนี่ยเข้าถึงจุดสำคัญประเด็นก็คือก็ต้องรอกันแล้วครับว่าวันที่สิบแปดมิถุนายนก็อีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นอีกสิบกว่าวันตกลงเนี่ยนอกเหนือจากคุณทักษิณจะได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวการเมืองไทยจะเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนอะไรอย่างไรนะครับอ่ะ ก็มีการพูดถึงหลายแง่หลายมุมของความเป็นไปได้ของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบแปดแต่ใครจะพูดเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าณขณะนี้นั้นเนี่ยคนนี้เนี่ยน่าสนใจที่สุดนั่นก็คือวิษณุเครืองามซึ่งเข้ามารับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีประเภทที่เรียกว่าแหมนะฮะเคยมีเรื่องเรียกว่าต่อว่าต่อขานกันในอดีตก็ให้เลิกแล้วต่อกันนะฮะก็ทำเอาคนก็เอาเรียกว่าแซวแล้วกันนะฮะแซวอาจารย์วิษณุแต่ ระดับนักกฎหมาย นะฮะแต่บางคนก็เรียกอาจารย์วิษณุว่าเนติบริกรระดับชั้นเซียนเนี่ยแกจะว่ายังไงเรื่องการประกันตัวของคุณทักษิณในวันที่สิบแปดมิถุนายนอาจารย์วิษณุบอกแบบนี้นะครับนะฮะเพราะมีคนไปถามอาจารย์วิษณุ หลังจากคุณทักษิณถูกสั่งฟ้องนะฮะอัยการมีคำสั่งฟ้องวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับคุณทักษิณกลายเป็นข่าวใหญ่อาจารย์วิษณุก็ตอบคำถามนักข่าววันที่ สามสิบ เรื่องความน่ากังวลมีความกังวลกับคดีของคุณทักษิณหรือไม่อาจารย์วิษณุตอบแบบนี้ครับบอกว่าก็ให้ไปถามคุณทักษิณนะฮะมาถามตนตนก็ตอบไม่ถูกเออก็ตอบตามความจริงแล้วครับ <laughs> ก็ต้องไปถามนะแกแกไม่ได้โดนฟ้องแกจะกังวลทำไมนะฮะทีนี้นักข่าวก็ถามต่อว่าวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้เนี่ยอัยการต้องควบคุมตัวคุณทักษิณไปที่ศาลซึ่งศาลก็จะประทับรับฟ้องและก็ต้องไปดูกันว่าศาลจะให้ประกันตัวใช่หรือไม่นะฮะก็อาจารย์วิษณุก็อธิบายโดยหลักการแหละครับนะฮะทีนี้นักข่าวก็ถามต่ออีกว่าถ้าหากศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ยคุณทักษิณก็ต้องติดคุกเลยใช่หรือไม่อาจารย์วิษณุตอบว่าใช่นะฮะแต่มีแต่นะครับมีแต่มีแต่อาจารย์วิษณุขยายความว่าในระยะหลังนั้นคดีหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ยศาลให้ประกันตัวแทบทุกคดีก็แปลว่าสื่อก็นำเอาทั้งหมดทั้งมวลที่ได้พูดแล้วครับว่านะฮะระดับปรมาจารย์อย่างอาจารย์วิษณุเนี่ยก็บอกว่าทักษิณอาจจะได้ประกันนะฮะทีนี้ประเด็นก็คือว่าคำว่าอาจจะนี่แหละซึ่งถ้าเป็นสำหรับเราเราท่านท่านก็คงจะไม่เป็นไรหรอกครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราก็ว่ากันไปศาลท่านว่ายังไงก็นะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดตามที่ท่านวินิจฉัยมานะเป็นตากล้องเนี่ยถ้าศาลให้บอกว่าไม่ให้ประกันก็ต้องรับสภาพใช่ไหมเนี่ยก็จะเอาโอเลี้ยงก็ผัดอะไรก็สั่งกันมานี่บอกบอกญาติบอกเพื่อนฝูงแต่ถ้าศาลให้ประกันก็ยกมือนะครับขอบคุณศาลที่ศาลท่านมีเมตตาดีนะฮะเพราะเราก็ชาวบ้านคนธรรมดาแต่ระดับคุณทักษิณเนี่ยซึ่งก็มีคดีอาจไม่ใช่คดีแหละใช้คำว่าคดีก็ไม่ถือว่ามีกรณีแล้วกันมีกรณีเรื่องของการไม่ได้ติดคุกจริงๆเลยแม้แต่สักคืนเดียวเนี่ยนะฮะเมื่อได้รับพระเมตตาอภัยลดโทษหนึ่งปีแถมนะครับได้รับการพักโทษนะฮะเป็นกรณีเข้าข่ายพักโทษกรณีพิเศษอีกยังมีประเด็นยังมีกรณีที่ค้างคาอยู่อันเกี่ยวเนื่องกับคดีเก่าของคุณทักษิณเนี่ยนะซึ่งก็มีการคาดหมายกันไปเยอะแยะแล้วครับว่าตกลงแล้วเนี่ยคือถ้าไม่ได้ประกันวันนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะเรื่องใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะไปชนกับเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปตะเกียนะฮะพระเมตตาอภัยลดโทษให้หนึ่งปีหรือหนึ่งปีแต่ไม่ได้ติดคุกจริงๆนะครับแม้กระทั่งสักหนึ่งคืนนะฮะแถมยังได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์อันอื้ออึงสนั่นเลื่อนลั่นประเทศเนี่ยแต่วันนั้นถ้าคุณทักษิณบอกศาลบอกไม่ให้ประกัน นึกภาพไม่ออกเลยครับว่าภาพที่จะปรากฏมันจะเป็นยังไงอย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยในปีที่แล้วจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นภาพนะฮะคุณทักษิณในเรือนจำแม้แต่กระทั่งภาพเดียวนะครับท่านผู้ชมขณะที่ถ้าเทียบกับกรณีของนะครับระดับแกนนำหรือระดับบุคคลสำคัญนะที่เคยต้องคดีไม่ว่าจะเป็นอ่ะคุณสนธินะฮะพันธมิตรคุณจำลองนะฮะหรือว่าจะเป็นกลุ่มกปปส.
นะฮะที่เคยต้องไปรอประกันติดคุกอยู่สองคืนสามวันเนี่ยเราก็มีภาพนะนะฮะว่าได้เข้าสู่การรับตัวของกรมราชทัณฑ์อะไรอย่างไรแต่สำหรับกรณีของคุณทักษิณเนี่ยเราไม่เห็นคุณจตุพรก็พูดเรื่องนี้ว่าแหมนะฮะคุณจตุพรเองก็โดนนะครับเข้าเข้าออกออกเรือนจำอยู่หลายครั้งคือทุกคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความก็เรียกว่าเหตุขัดแย้งนะครับหรือว่ากรณีทางการเมืองเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยนะก็เข้าเข้าออกออกเรือนจำกันนะฮะเยอะหน่อยจะเยอะจะมากจะน้อยก็สุดแล้วแต่แต่มีภาพปรากฏออกมาให้เห็นแต่คุณทักษิณไม่มีนะไม่มีเลยฉะนั้นวันที่สิบแปดถ้ามีกรณีว่าสมมติไม่ได้ประกันนะ นะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างที่อาจารย์วิษณุบอกว่าเอ๊ะได้ประกันก็ได้ประกันได้ประกันก็จะมีภาพเหมือนกับเป็นภาพที่ปรากฏก็คือจะเป็นภาพคุณทักษิณเดินลงมาจากศาลอาญานะฮะก็จะมีนักข่าวไปลุมล้อมสัมภาษณ์นะครับเนี่ยจริงๆก็อาจจะเป็นข่าวตั้งแต่เดินขึ้นไปแล้วล่ะเพราะถ้าท่านผู้ชมเคยไปที่ศาลอาญาเนี่ยก็จะมีบันไดสูงต้องเดินขึ้นไปค่อนข้างสูงแล้วระหว่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนดังคนสำคัญเซเลบริตี้นักข่าวก็จะไปรุมล้อมสัมภาษณ์ทั้งก่อนนะครับที่จะขึ้นไปฟังคำสั่งศาลหรือหลังจากที่สมมุติถ้าได้ประกันก็ต้องก็เหมือนผมยกตัวอย่างกรณีพี่ต้อยนะฮะที่ไปฟังศาลฎีกาท่านอ่านเนี่ยก็ลงไม้สัมภาษณ์หลังจากที่มี ศาลได้พิจารณาอ่านคำพิพากษาแล้วนะครับรอลงอาญาสองปีแบบนี้นะก็มาสัมภาษณ์ข้างล่างก็จะปรากฏภาพข่าวแบบนั้นนะครับซึ่งเอาความจริงๆแล้วก็มีหลายคนมองก็ว่าจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งภาพข่าวแบบนั้นนะครับคือไปในสถานะของผู้ที่เป็นผู้ต้องหาหรือเป็นจำเลยเนี่ยสำหรับคุณทักษิณบางทีก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าคุณทักษิณก็ไม่อยากเกิดภาพแบบนั้นเหมือนกันนะฮะ อ้าวก็ต้องว่ากันไปแล้วครับสิบแปดนี้สิบแปดนี้ฝั่งที่บอกว่าไม่มีประเด็นอะไรมากมายหรอกพูดแบบอาจารย์วิษณุก็มีไม่น้อยนะเช่นนะครับคืออาจารย์วิษณุจะให้เหตุผลว่าก็หลังๆศาลก็ให้ประกันตัวแทบทุกคดีนี่คดีหนึ่งหนึ่งสองนะ สองที่มีคนออกมาให้ความเห็นคล้ายๆอาจารย์วิษณุก็เช่นคุณนิพิษอินทรสมบัติคุณเทพไทยเสนพงศ์ก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยไม่ไม่คือแกอาจจะพูดในทำนองนะนักกฎหมายหรือว่าคนที่เคยนะครับผ่านประสบการณ์ตรงนั้นว่าดูรูปการแล้วก็ในความเห็นของแกก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่จะต้องมีปัญหาลำบากยากเย็นอะไรสำหรับการประกันการได้ประกันของคุณทักษิณแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์ชยันชยพรก็มองว่าน่าจะได้ประกันเพราะว่าก็เป็นการต่อสู้โดยกระบวนการตามกฎหมายนะครับแล้วก็ดูจากหลักฐานที่ปรากฏออกมาต่อสาธารณะบ้างนะครับในบางส่วนเนี่ยคุณทักษิณก็พูดแล้วก็ไม่ได้มองว่าเป็นการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์คือไม่ใช่เหมือนกับพวกกลุ่มเด็กสามนิ้วที่ เรียกว่าโทษนะครับต้องบอกใช้คำว่าด่าหยาบๆคลายๆหรือว่าใส่ร้ายในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงอะไรแบบนี้ก็เนี่ยอาจารย์วิษณุคุณนิพิษคุณเทพไทยอาจารย์ชัยยันนะฮะซึ่งก็สามคนหลังก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นฝ่ายเดียวกับคุณทักษิณนะถ้าพูดแบบในทางจุดยืนทางการเมืองก็ก็เห็นว่าคุณทักษิณก็น่าจะได้ประกันแบบไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรลำบากยากเย็นแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มองแบบนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะอาจจะไม่ได้ประกันนะเช่นอาจารย์อานนท์หรือว่าคุณจตุพรหรือว่าพี่ต้อยนะเหตุผลของอาจารย์อานนท์ก็คือว่าเรื่องกรณีที่คุณทักษิณนั้นเคยหนีคดีแล้วก็หนีไปสิบเจ็ดปีนะและระหว่างหนีไปนั้นเนี่ยก็ได้ก็เรียกว่ามีการทำให้เหมือนกับยังมีความเคลื่อนไหวอันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองอยู่ก็อย่างที่ผมลำดับมาให้ฟังนะฮะมีการให้สัมภาษณ์สื่อนอกนะครับหรือมีการใช้เทคโนโลยีนะครับเนี่ยโฟนอินหรือว่าวิดีโอคอลอะไรยังไงเข้ามาเนี่ยอันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองแล้วก็ระหว่างนั้นคุณทักษิณก็ไม่เคยยอมรับเลยนะครับว่าคดีที่เกิดขึ้นกับตัวเองนั้นเนี่ยเป็นคดีที่บริสุทธิ์ยุติธรรมก็พูดมาตลอดว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้นโดยรัฐประหารและมีกระบวนการในการที่จะเล่นงานตัวเองทางการเมืองผ่านกับผ่านคดีเหล่านี้แบบนี้นะก็นั่นคือกรณีที่อาจารย์อานนท์ยกมาว่าเป็นไปได้ที่ศาลอาจจะมองในมุมนี้นะครับแล้วก็เมื่อมีเขาเรียกว่าประวัติของการหนีคดีอยู่ก็อาจจะสั่งให้ไม่ไม่ประกันไม่ให้ประกันก็ได้ขณะที่คุณจตุพรก็พูดไปเรื่องดีลนะครับผมไม่พูดแล้วกันนะฮะอ่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีเดียวเรื่องดึงเรื่องดีลอะไรคุณจตุพรเนี่ยพูดอ่ะไหนๆก็เอาเอาสักนิดนึงนะฮะว่าพูดมาก่อนหน้าที่โทษนะฮะอัยการจะสั่งฟ้องคุณทักษิณแล้วนะคุณจตุพรฟันธงมาก่อนหน้านั้นแหละตอนที่มาเสวนาที่สถาบันทิศทางไทยนี่แหละบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ยต้องสั่งฟ้องนะฮะต้องสั่งฟ้องเพราะว่าประเด็นก็คือว่าสิ่งที่คุณทักษิณได้ทำมาตลอดหลังจากได้รับการพักโทษนั้นเนี่ยมันล้นมันเกินมันล้ำเส้นไปกว่าที่ดีลที่คุยกันไว้ชนิดที่เรียกว่าปล่อยเอาไว้นะครับหรือว่าปล่อยไปมากกว่านี้เนี่ยรังจะเกิดความเสียหายฉะนั้นเนี่ยคุณจตุพรฟันธงตอนนั้นผมก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะนะแต่ระดับคุณจตุพรแกก็กล้าฟันธงแบบแกว่าฟ้องแน่นะฮะแต่เหตุผลที่น่าสนใจที่คุณจตุพรหยิบยกขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงกับที่คุณถาวรได้พูดก็คือว่าสำนวนที่อัยการท่านก่อนนะอัยการสูงสุดที่สั่งฟ้องเนี่ยทำเอาไว้นั้นเนี่ยเป็นสำนวนที่มีความรัดกุมแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยอัยการสูงสุดคนใหม่ที่สั่งฟ้องเนี่ยนะฮะก็ไม่มีเหตุอะไรที่ต้องไปเปลี่ยนแปลงสำนวนนะฮะที่เหลือก็คือก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของศาลเท่านั้นเองนะครับเนี่ยปีสองปีสามปีนะครับชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาก็ว่ากันไปแต่ทีนี้นี่แหละครับอาจารย์อานนท์คุณจตุพรบอกว่าเนี่ยการสั่งฟ้องเนี่ยมันเป็นแค่ปฐมบทนะของสัญญาณที่บอกว่าการล้มดีลการหักดีลเกิดขึ้นแล้วส่วนถ้าไม่ให้ประกันอีกเนี่ยอันนี้คือเขาเรียกว่าตอกฝาโลงนะครับก็สองมุมมองครับท่านผู้ชมนะฮะไม่รู้ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าวันที่สิบแปดนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรอย่างไรนะฮะจะได้ประกันตัวหรือไม่ประการใดนะฮะและการได้ประกัน หรือไม่ได้ประกันนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เรียกว่าอ่ะถ้าได้ประกันก็อาจจะเป็นก็เรียกว่าสึนามิหรือว่าแผ่นดินไหวในระดับกลางๆนะเพราะแปลว่านับจากนั้นนะครับคุณทักษิณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการในการสู้คดีนะซึ่งก็ต้องใช้เวลายาวนานมากน้อยสั้นยาวเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าจะนำสืบกันยานขนาดไหนอย่างไรประการใดนะครับแล้วก็ถ้าว่ากันไปนะครับสามศาลนะฮะคือถ้าอัยการฟ้องเนี่ยนะสมมุติว่าถ้าชั้นต้นคุณทักษิณได้รับการศาลสมมติศาลยกฟ้องนะสมมุตินะครับสมมตินะฮะอัยการก็ต้องอุทธรณ์อยู่แล้วขณะเดียวกันถ้าคุณทักษิณนะครับเนี่ยศาลชั้นต้นอาจจะอ่านหรือวินิจฉัยนะครับว่าผิดคุณทักษิณเองก็ต้องอุทธรณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะไม่จบที่ศาลชั้นต้นแน่นอนนะฮะมันต้องไปถึงศาลอุทธรณ์แน่ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาครับยิ่งคดีสำคัญแบบนี้เนี่ยนะฮะนู่นละผมว่าสามปีห้าปีนะฮะซึ่งมันก็จะกลายเป็นคดีที่ติดตัวคุณทักษิณไปต่อเนื่องกันไปอ้าวครับทีนี้นะฮะมาดูกันที่ตรงนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมนะฮะสิ่งที่ปรากฏขึ้นเอาเป็นว่าฟังจากโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดที่ได้พูดในวันที่ยี่สิบเก้าวันนั้นนะครับก็มีสื่อไปถามนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเมื่อสู้คดีกันเนี่ยก็ต้องว่ากันไปตามรูปคดีแหละครับรูปคดีก็เราก็ไม่รู้นะฮะหลักฐานที่ปรากฏออกมาท่านผู้ชมคงอาจจะเคยเห็นนะฮะผมไม่เคยเห็นแต่ผมไม่เอามานำเสนอนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสำนวนรูปคดีที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่นะฮะเราไม่ไปก้าวล่วงตรงนั้นแต่เคยมีคนเอามาเปิดให้ฟังเหมือนกันว่าคุณทักษิณได้พูดอะไรยังไงเอาไว้ซึ่งก็ขึ้นอยู่แล้วครับว่าอัยการจะทำสำนวนไปขนาดไหนอะไรอย่างไรนะครับตรงนั้นก็จะมีเหตุเป็นมูลเหตุสำคัญเหมือนกันนะฮะเพราะมีคำถามครับมีคำถามนะฮะสำหรับสาเหตุที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดีนะครับเนี่ยตอนนั้นนะครับคุณประยุทธ์เพชรคุณนะครับซึ่งเป็นโฆษกอัยการสูงสุดนะครับได้ตอบคำถามกับสื่อบอกว่าเป็นรายละเอียดของคดีไม่สามารถจะแถลงได้ขณะเดียวกันด้วยเหตุผลที่ว่าคุณทักษิณติดโควิดนะตอนนั้นนะก็สื่อก็พยายามจะถามขอใบรับรองแพทย์บอกว่ามาจากโรงพยาบาลไหนคุณประยุทธ์บอกว่าไม่ได้ตอบคำถามนี้บอกว่าแพทย์ให้การยืนยันรับรองแต่ต้องดูรายละเอียดอีกทีแต่ยืนยันว่าเรื่องการเลื่อนจะไม่เสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมและไม่มีผลเปลี่ยนแปลงความเห็นของท่านอัยการสูงสุดมีคำถามต่อครับจะเลื่อนได้หรือไม่คุณประยุทธ์ตอบว่าไม่ได้เป็นการคาดหมายเช่นเดียวกับคำถามที่ถามว่าอัยการสูงสุดจะยื่นค้านประกันคุณทักษิณหรือไม่มีการรายงานข่าวนะครับว่าคุณประยุทธ์ไม่ได้ตอบคำถามนี้อย่างชัดเจนแต่พูดโดยหลักการว่าต้องดูว่าอ่ะท่านผู้ชมดูนะครับคุณประยุทธ์โฆษกอัยการสูงสุดบอกว่าจะยื่นค้านประกันตัวหรือไม่นั้นหลักการก็คือว่าต้องดูว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือไม่มีพฤติกรรมหลบหนีหรือไม่จะเสียหายต่อความยุติธรรมหรือไม่เป็นประเด็นต้องพิจารณานะครับก็นั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นมูลเหตุที่อาจารย์อานนท์บอกว่ามันก็มีมูลอีกข้างหนึ่งเหมือนกันว่าศาลอาจจะคืออัยการก็คงถ้าพูดแบบนี้ก็มีน้ำหนักว่าจะต้องยื่นค้านตามตามกระบวนการนะฮะก็ให้ศาลท่านวินิจฉัยว่าจะให้หรือไม่ให้ประเด็นก็คือถ้าคุณทักษิณไม่เคยมีพฤติกรรมหลบหนีเนี่ยอันนี้ก็ง่ายซึ่งอาจารย์วิษณุไม่ได้พูดเรื่องนี้นะพูดแค่ว่าระยะหลังศาลก็ให้ประกันคดีหนึ่งหนึ่งสอง แต่เนี่ยคุณทักษิณเคยมีพฤติกรรมหลบหนีไงตรงนี้แหละที่เป็นประเด็นนะครับเนี่ยซึ่งก็ต้องเอามาพิจารณานะนะฮะอาจจะมองได้ว่าเป็นเรื่องเก่าก็ได้ตอนนี้ไม่หนีแล้วหรือก็ไม่รู้ตอนนี้ข่าวลือที่มันสะพัดอึงอื้ออยู่ก็เยอะแยะมากมายเหมือนกันเพราะว่าผมบอกเลยครับว่ามันมันคือแบบว่าหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลยไงนะฮะประกันหรือไม่ให้ประกันคือถ้าไม่ประกันปุ๊บคุกเลยเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าเอาต่อมาครับท่านผู้ชมในวันนั้นนะขอย้อนกลับในวันที่ยี่สิบเก้านะครับเนี่ยคืออยากจะให้ไปดูรายละเอียดของการตอบโต้กันนักข่าวมันจะมีหลายหลายมุมที่น่าสนใจอยู่ในนั้นนะครับอ่านาเคนทองไพรวันนะครับอัยการประจำจังหวัดประจำนะครับอัยการสูงสุดและรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดอธิบายนะครับหลักการเพราะตอนนี้คุณทักษิณอยู่ในสถานะนักโทษซึ่งถูกพักโทษนะฮะซึ่งก็เข้าข่ายนะครับเนี่ยผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวนะครับชั้นพนักงานสอบสวนจนถึงชั้นพนักงานจนถึงอัยการกรณีนี้จะต้องนำตัวนะครับไปที่ศาลคือถ้าไม่ไม่นำตัวไปที่ศาลศาลจะไม่ประทับรับฟ้องซึ่งกรณีคุณทักษิณก็คือเข้าข่ายแบบนี้นะครับอัยการจะนัดส่งตัวคือนัดมาเจออัยการและอัยการจะอัยการจะพาตัวไปส่งที่ศาลวันที่สิบแปดนะเพราะคุณทักษิณยังมีสถานะเป็นนักโทษนะครับที่ได้รับการพักโทษอยู่ซึ่งถ้าเจ้าตัวไม่มาและไม่มีการแจ้งเหตุขัดข้องนะครับเนี่ยกระบวนการที่เกิดขึ้นก็คืออัยการจะมีขั้นตอนมีหนังสือไปยังพนักงานสอบสวนและตำรวจนะครับให้ส่งตัวผู้ต้องหามาฟ้องภายในกำหนดระยะเวลาต่อไปมีคำถามนะครับขณะนี้สถานภาพของคุณทักษิณในคดีใหม่เนี่ยคืออะไรคำตอบก็คืออัยการตอบว่ายังเป็นผู้ต้องหาอยู่และก็จะเปลี่ยนเป็นจำเลยเมื่อศาลนั้นประทับรับฟ้องเรียบร้อยแล้วนี่นะครับเนี่ยฮะผมว่าตอบท่อนหลังสั้นไปนิดหนึ่งนะฮะวันที่สิบแปดถ้าไม่มาและไม่แจ้งเหตุกระบวนการอัยการก็คือต้องทำหนังสือแจ้งพนักงานสอบสวนและตำรวจให้ส่งตัวผู้ต้องหามาฟ้องภายในกำหนดเวลาแต่ก็ไม่บอกว่ามันอะไรยังไงเท่าไหร่ซึ่งย้ำนะครับว่าสิบแปดนี้เลื่อนได้อีกไหมคุณประยุทธ์เพชรคุณบอกเองครับว่าไม่ได้แล้วนะฮะไม่ได้แล้วสองก็คือต้องมาเมื่อไม่ได้แล้วก็แปลว่าต้องมามาก็ต้องมาดูว่าได้ประกันหรือไม่ได้ประกันถ้าได้ประกันก็จบคือจบในขั้นตอนนี้นะก็ว่ากันไปเรื่องของคุณทักษิณก็จะเปลี่ยนสถานะจากผู้ต้องหาเป็นจำเลยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเนี่ยชั้นต้นอุทธรณ์จะถึงฎีกาหรือไม่ก็ว่ากันไปแต่ถ้าไม่ให้ประกันนี่แหละครับภาพที่จะปรากฏอันนี้จะเป็นข่าวระดับเขาเรียกว่าสึนามิคลื่นลูกใหญ่เลยนะฮะแผ่นดินไหวระดับแปดริกเตอร์เลยนะฮะก็คือภาพของคุณทักษิณที่จะต้องเดินเข้าไปในเรือนจำนะฮะซึ่งหลายคนก็คงจะเอาไปเปรียบกันละครับกับ เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาซึ่งคุณทักษิณไม่ได้ติดคุกจริงแม้กระทั่งสักหนึ่งคืนนะฮะอ่าเอาล่ะครับทีนี้ก็สุดท้ายนะครับคือสมมุติถ้าไม่มาวันนั้นก็แปลนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยก็มีการพูดถึงเหมือนกันความเป็นไปได้จะหนีหรือเปล่าจะหนีหรือไม่ประการใดซึ่งสำหรับผมนะครับเรื่องนี้เนี่ยข่าวลือที่มันสะพัดมากมายเหลือเกินนั้นเนี่ยเต็มไปหมดเลยตอนนี้แค่อาจารย์อานนท์นะครับฟังจากที่อาจารย์อานนท์คุยกับพี่ต้อยเนี่ยโอ้โหก็ไม่รู้ไม่รู้กี่กระแสละว่าไปนู่นเลยเส้นทางธรรมชาติอะไรยังไงคือผมมองนะครับว่าอ่ะต้องพูดแบบนี้แล้วกันว่าอันนี้ความเห็นแล้วนะครับคุณทักษิณจะหนีหรือไม่ประการใดนะครับผมมองอย่างนี้ครับคือ อ้าวความเห็นผมนะผมไม่คิดว่าคุณทักษิณจะหนีนะเพราะการหนีครั้งนี้ไม่เหมือนกับการหนีคราวที่แล้วสิ่งที่จะตามมานั้นเนี่ยมันผิดกันเยอะถ้าคุณทักษิณหนีครั้งนี้อีกนะครับทุกอย่างที่ผ่านมานะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยจบสิ้นพังพินาศปนปี้ไม่เหลือเลยสองนอกเหนือจากตัวคุณทักษิณเองนะถ้าหนีอีกครั้งนะสิ่งที่จะเกิดความหายนะตามมาด้วยก็คือพรรคเพื่อไทยนะฮะจะหมดสิ้นนะครับจะสิ้นสภาพจะกลายเป็นพรรคที่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีนะถ้าดูจากโพลดูจากโพลก็ไม่ได้ว่าจะเป็นโพลของนิด้าหรือจะเป็นโพลของพรรคปกเกล้าก็ยังเป็นรองพรรคก้าวไกลชนิดไม่รู้จะเอาอะไรมาสู้อยู่ตอนนี้นะฮะแต่ก็ฟุตโนตไว้นิดหนึ่งนะครับว่าขณะเพื่อไทยซึ่งมีกำลังจะสู้มากที่สุดแล้วยังไม่รู้จะสู้กับก้าวไกลยังไงเนี่ยนะฮะในประชาธิปไตย deepfake แบบโซเชียลมีเดียเนี่ยพรรคอื่นที่เป็นรองจากเพื่อไทยก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับแม้ว่าหนังเขาจะไม่ค่อยมีคนไปดูก็เถอะนะนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเสียสตังค์สองสามร้อยไปดูหนังนะฮะกลับไปโดนหวานล้อมให้ไปกาว่าโอ้โหนะครับเนี่ยแบบนั้นคนละเรื่องกันนะฮะท่านผู้ชมต้องแยกแยะให้ได้นะฮะคือถ้าคุณทักษิณหนีคราวนี้เนี่ยมันจบทุกอย่างนะและไม่ใช่จบเฉพาะตัวคุณทักษิณเองจบเฉพาะกรณีที่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณทักษิณนะฮะมันจบไปถึงพรรคของคุณทักษิณมันจบไปถึงอาจจะอุ๊งอิ๊งด้วยนะทายาททางการเมืองของคุณทักษิณซึ่งก็ต้องบอกเหมือนกันว่าณขณะนี้ก็นะครับยังเข็นไม่ขึ้นนะฮะยังไม่ได้มีบทบาทยังไม่ได้มีสถานะที่จะทำให้เห็นนะครับให้สังคมหรือให้คนเชื่อมั่นคือกรณีแบบนี้มันดูง่ายที่สุดครับท่านผู้ชมนะคือต้องดูว่าฝ่ายตรงข้ามกับคุณทักษิณเนี่ยให้ราคาคุณอุ๊งอิ๊งขนาดไหนถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้ราคาคุณอุ๊งอิ๊งสมมติอ่ะถ้ามองว่าก้าวไกลนะฮะเป็นฝ่ายค้านออกมาซัดคุณอุ๊งอิ๊งออกมาถล่มคุณอุ๊งอิ๊งนั่นแหละแสดงว่าคุณอุ๊งอิ๊งเริ่มมีบทบาทเริ่มมีบารมีทางการเมืองแล้วแต่ถ้าก้าวไกลไม่ทำอะไรประชาธิปัตย์ไม่ทำอะไรก็คือแสดงว่าสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งทำมาโดยตลอดนั้นเนี่ยเขาไม่ให้เขามองไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็มันไม่ง่ายนะฮะ มันไม่ง่ายนะฮะ แม้ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันก็เถอะตอนทางประวัติศาสตร์หลายครั้งหลายหนนะครับมันไม่ได้มีบทพิสูจน์อะไรอย่างไรหรอกว่าเรื่องของบารมีจะเป็นเรื่องที่สืบเนื่องกันมาทาง ดี เอ็น เอ ได้เอานั่นแหละครับประมวลให้ดูสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม episode สุดท้ายแล้วก็คือบันทึกเอาไว้นะครับกรณีคดีหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณนั้นสืบเนื่องมาจากการให้สัมภาษณ์นะฮะสื่อต่างประเทศที่เกาหลีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะณกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับเนี่ยซึ่งก็นะครับมีคำสั่งฟ้องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่พักคดีเอาไว้เพราะตอนนั้นคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศเมื่อกลับมานะครับก็ต้องมีกระบวนการในการไปขออายัดตัวซึ่งก่อนหน้าจะถึงวันที่ประมาณเดือนมกราต้นปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยอัยการสูงสุดก็พยายามทำหนังสือไปที่กรมราชทัณฑ์เพื่อขอเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหากับคุณทักษิณนะฮะก็กลายเป็นว่าได้ไปแจ้งข้อกล่าวหากันประมาณเดือนมกราซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องย้ำอีกทีว่าข้อมูลที่เราได้รับรู้เกี่ยวกับคดีนี้ของคุณทักษิณก็ดีนะครับเรื่องของอ่าการดำเนินการต่างๆของอัยการสูงสุด นะฮะและเจ้าพนักงานสอบสวนก็ดีเนี่ยก็ต้องขอบคุณคุณวิดังรองนะครับที่ได้ติดตามเกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอดนะฮะและก็เป็นคุณวิดังรองนั่นแหละที่นำข้อมูลนะครับแล้วก็มีการแชร์กันมากมายผ่านไลน์กลุ่มจนสุดท้ายนะครับอัยการสูงสุดก็ต้องแถลงนะครับว่าคุณทักษิณนั้นเนี่ยมีคดีหนึ่งหนึ่งสองติดตัวอยู่อีกหนึ่งคดีและตอนนั้นก็นะครับ เนื่องจากคุณทักษิณได้ร้องขอความเป็นธรรมนะครับก็จะเลื่อนการพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ประการใดซึ่งมีการเลื่อนไปนะครับครั้งที่หนึ่งนะฮะในวันที่สิบเมษายนแล้วก็มาอ่านกันอีกทีวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภานะฮะสุดท้ายก็มีคำสั่งฟ้องออกมาซึ่งในวันที่มีการอ่านคำสั่งฟ้องของอัยการนะครับก่อนหน้านั้นคุณทักษิณก็ได้เข้าไปยื่นโดยให้ทนายนั้นเนี่ยบอกว่าคุณทักษิณจะไม่มาฟังในวันนี้เพราะมีอาการนะครับติดโควิดก็เลยไม่ได้มาฟังแต่วันนั้นถ้ามาฟังอัยการสูงสุดก็จะนำตัวไปที่ศาลทันทีซึ่งก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอย่างที่ว่ามาข้างต้นนั่นแหละจะได้ประกันหรือไม่ประกันอะไรประการใดแต่ตอนนี้ก็คือเลื่อนไปวันที่สิบแปดนะฮะจากยี่สิบเก้าพฤษภาคมก็กลายเป็นสิบแปดมิถุนายนวันนั้นนะครับจะเป็นวันที่เราจะได้รู้กันว่าทิศทางการเมืองไทยจะเป็นอะไรอย่างไรนะฮะก็จบตอนสุดท้ายครับสำหรับกรณีเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาตั้งแต่ episode แรกจนถึง episode สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวผมจะนำเอาทุก episode นะครับไปรวบรวมเป็นตอนยาวให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ